สวัสดีครับ ผมนาย Tanayos Ngolin รหัสนักศึกษา 6502016-2 วงจรที่ผมเลือกคือวงจรไฟกระพริบ LED 2 ดวง โค้ด 109 วงจรไฟกระพริบชุดนี้เป็นวงจรพื้นฐานที่เหมาะกับผู้ที่สนใจเรียนรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ เพราะเป็นวงจรที่สร้างง่ายใช้ทุนน้อย และทำความเข้าใจในการทำงานของวงจรได้ง่าย เนื่องมาจากมีอุปกรณ์ที่น้อย โดยวงจรนี้มี LED 2 ดวง กระพริบติดสลับกันไปมา และนอกจากนั้น LED ทั้งสองดวงนี้ยังสามารถปรับความเร็วในการกระพริบได้อีกด้วย และนี่คือวงจรไฟกระพริบ LED 2 ดวงนะครับ มาดูวงจรที่ผมต่อกันเลยนะครับ อุปกรณ์หลักๆเลยนะครับ จะมีแหล่งจ่าย 1 จะมีแหล่งจ่ายไฟ 2 ตัวต้านทาน 3 LED 4 ทรานซิสเตอร์ 5 คาปาซิเตอร์แบบอิเล็กโทรไลซ์ และก็ 6 VR ซึ่งแหล่งจ่ายไฟ 9 โวลต์จะไหลผ่านไปยังตัวต้านทาน ซึ่งตัวต้านทานนี้จะมีด้วยกันอยู่ 4 ตัว ซึ่งตัวที่ 1 มีค่า 470 โอห์ม ตัวที่ 2 33 K โอห์ม ตัวที่ 3 มีค่า 33 K โอห์ม และตัวที่ 4 470 โอห์ม และตัวต่อไปก็คือ LED สีแดง 1 ตัว แล้วก็ LED สีเขียวอีก 1 ตัว แล้วก็ทรานซิสเตอร์ที่ผมเบอร์ที่ผมเลือกคือเลือกเบอร์ 2SC 3332S อีกทั้ง 2 ตัว แล้วก็คาปาซิเตอร์แบบอิเล็กโทรไลต์อีก 2 ตัว ซึ่งมีค่า 33 ไมโครฟารัด และตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ VR ซึ่งเป็นตัวที่ปรับความเร็วไฟกระพริบ LED ทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วค่าที่ได้แต่ละตัวนั้นก็จะมีค่าตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ